มาเล่เรื่องที่ได้หลายคนกำลังสนใจกันอยู่มั่งก็คือเรื่องของการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ 50 นะครับมาเล่การเตรียมความพร้อมของการแข่งขันฟุตบอลครั้งที่
ค่ะ
50 ครั้งนี้กันนะครับคณะส่วนล่วงหน้าลงสำรวจพื้นที่และการประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์ในโอกาสมาชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ประจำปี 2567 ครับ ที่สนามกีฬาตินละสู้ลานนท์อำเภอเมืองจังหวัด songkhla นายสเวตเพชรนุยรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla ครับให้การต้อนรับพลอากาศโทท่านั่นประทีปทองราชองครักษ์ประจำพระองค์พร้อมคณะส่วนล่วงหน้าในโอกาสลงพื้นที่สำรวจและการประชุมเตรียมการรับผู้แทนพระองค์พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นผู้แทนมาชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 50 ประจำปี 2567 รอบชิงชนะเลิศนะครับและการมอบถ้วยรางวัลแก่ทีมเทชนะเลิศการแข่งขันที่สนามกีฬาตินสุรานนท์อำเภอเมืองจังหวัด
อืม
songkhla ในวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมที่ถึงนี้ตอนเวลา2 ทุ่มหรือว่าตี 8 หัวค่ำครับ
โอกาสนี้ค่ะพลอากาศโทท่านันประทีปทองพร้อมส่วนราชการก็ได้สำรวจพื้นที่บริเวณสนามกีฬาตินสุรานนท์ทั้งห้องเทพักรับรองแล้วก็ห้องรับชมการแข่งขันนะคะจากนั้นค่ะก็ได้รวมประชุมเตรียมความพร้อมร่างกำหนดการในการแข่งขันนอกจากนี้เนี่ยก็ได้กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่การเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยแล้วก็การจราจรการเตรียมความพร้อมด้านไฟฟ้าและการสื่อสารค่ะการเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์แล้วก็การเตรียมความพร้อมด้านยานพาหนะรั่วเรื่องรถเนี่ยนะทางนี้เนี่ยเพื่อให้การเตรียมการรับผู้แทนพระองค์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ใช่แล้วนะครับช่วงนี้ก็เลยเป็นการเตรียมความพร้อมนะพวกเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเหมือนกันเก็บเสียงเอาไว้โหเก็บเสียงเอาไว้เชียร์ทีมชาติไทยในวันที่
ใช่ค่ะ โหเชียร์ใช่ไหม
10 11และก็ 14 ตุลาคมนี้ครับ
ถูกต้องแน่นอนว่าในสนามกีฬาตินตรงนั้นเนี่ยนะเสียงน่าจะสนั่นหวั่นไหวกันอย่างแน่นอน
เต็มใช่พอก็บรรจุคนได้มาก็เป็นเบิ้ลคนเลยตามเทเบิ้ลคนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเชียร์เนี่ยไม่แพ้ทีมชาติอื่นแน่
อ่า ถูกต้องนะว่าใครที่กำลังสนใจอยากจะไปร่วมเชียร์คิงคัพปีนี้เนี่ยนะก็สามารถไปลงเล่บัตรนะว่าบัตรยังเหลือเลยไหมถ้าว่าเหลือเลยต้องห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าว่างนานๆที่มันอีลงมาใต้พี่ฟาร์ม
ๆอืม อืม ใช่ ใช่แล้วนะครับโทรไปเช็คกันให้ดีๆก่อนถ้าใกล้โชคดีเนี่ยก็จะได้ยังบัตรติดเรือไปนะครับ
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ